นี่คือความจริงนิรันดร์ข้อความจากไธมัสกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม โดยแดเนียล สครันตัน ขอพระเจ้าอวยพรเราคือไธมัสเราคือกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม เมื่อคุณพิจารณาว่ามีสิ่งต่างๆมากมายที่คุณไม่รู้และไม่สามารถรู้ได้ในขณะนี้ในชีวิตของคุณเหตุใดคุณจึงยึดติดกับสิ่งที่เป็นความจริงแท้แน่นอนกล่าวอีกนัยหนึ่งคุณอาจคิดว่าคุณรู้บางอย่างโดยไม่ต้องสงสัยเลยและคุณอาจใช้ชีวิตโดยยึดตามความเชื่อนั้นมาตลอดทั้งชีวิตแต่คงจะง่ายกว่ามากสำหรับคุณทุกคนที่จะตระหนักว่าคุณไม่มีข้อเท็จจริงทั้งหมดอยู่ตรงหน้า และสิ่งสุดท้ายที่คุณอยากทำคือเริ่มตั้งสมมุติฐานที่ไม่รู้สึกดีเมื่อคุณตั้งสมมุติฐานนั้นตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณสังเกตเห็นว่ามีคนมองคุณอาจเป็นคนแปลกหน้าและคุณเริ่มตั้งสมมุติฐานว่าทำไมพวกเขาจึงมองคุณและพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่และการสันนิษฐานเหล่านั้นไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีสำหรับคุณแล้วทำไมคุณถึงสร้างมันขึ้นมาและทำไมคุณถึงเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนคนนั้นและตัดสินคนอื่นให้ตัวเองฟังในเมื่อคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขากำลังมองคุณอยู่และคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่พวกเขาอาจกำลังมองอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังคุณพวกเขาอาจกำลังครุ่นคิดอยู่ ดังนั้นเราขอเชิญคุณตรวจสอบความเชื่อความคาดหวัง และสมมุติฐานของคุณและยึดมั่นในความจริงนิรันดร์เท่านั้น ที่เป็นจริงนี่คือความจริงนิรันดร์เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว เราต่างก็เป็นแหล่งกำเนิดและแหล่งกำเนิดคือความรัก ดังนั้นเราจึงเป็นความรักทุกสิ่งทุกอย่างประกอบด้วย ความรักและเราทุกคนจะกลับบ้านไปหาความรักสิ่งอื่นๆที่คุณกำลังคิดอยู่เป็นเพียงความเชื่อข้อดีของความเชื่อคือคุณสามารถแลกเปลี่ยนมันได้คุณสามารถเริ่มกระตุ้นความเชื่อที่คุณต้องการกระตุ้นได้ทันทีนี่คือสิ่งหนึ่งฉันคู่ควรที่จะได้รับทุกสิ่งที่ขอมาในชีวิตนี้นี่คืออีกสิ่งหนึ่งฉันเป็นผู้สร้างและฉันกำลังสร้างความเป็นจริงของตัวเองในทุกช่วงเวลาของทุกวันนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งฉันรู้ว่าฉันมีของขวัญอยู่ในตัวฉันที่ฉันยังต้องค้นหาและฉันรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ค้นพบว่ามันคืออะไร ตอนนี้หากเราพิจารณาคำพูดสุดท้ายนี้คุณจะเริ่มเห็นว่า จิตใจจะเข้าถึงสิ่งนั้นได้อย่างไรและเริ่มถามคำถาม เช่นของขวัญคืออะไรเมื่อไหร่ถึงจะมาและฉันจะได้ รับมันอย่างไรแต่ถ้าคุณตระหนักว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้สิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้และคุณยอมรับการไม่รู้คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขยิ่งขึ้นในช่วงเวลาปัจจุบันเพราะตอนนั้นคุณไม่ได้เล่าเรื่องราวใหม่ให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อเข้าถึงของขวัญและความสามารถเหล่านั้นการไม่รู้และก้าวไปในเส้นทางนี้โดยไม่ต้องรู้ทุกขั้นตอนตลอดเส้นทางและคุณจะก้าวไปอย่างไรและใครจะอยู่เคียงข้างคุณนั้นเป็นสิ่งที่ให้ความรู้มาก คุณรู้บางสิ่งบางอย่างเมื่อมาถึงชีวิตนี้จากนั้นคุณ ก็ตัดสินใจก้าวผ่านม่านแห่งการหลงลืมและนั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีเพราะคุณจะได้สัมผัสกับความประหลาดใจ คุณได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์คุณจะได้สัมผัสกับความคาดหวังและนั่นคือประสบการณ์อันยอดเยี่ยมที่คุณจะได้สัมผัสในขณะที่คุณยังอยู่ในมิติที่ 4 เราอยู่ที่นี่เพื่อบอกคุณว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในมิติที่ 4 เป็นครั้งสุดท้ายและคุณควรจะเพลิดเพลินไปกับการเดินทางนี้สักหน่อยแทนที่จะจดจ่ออยู่กับว่าบางสิ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่และจะเกิดขึ้นเมื่อใดหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นจงเชื่อใจปล่อยวางและมีความศรัทธาเพราะคุณจะอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องเสมอเพราะเส้นทางทั้งหมดนำไปสู่ความรักและคุณซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรักบริสุทธิ์จะพลาดเป้าหมายได้อย่างไร นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ เราคือไทมัสเราคือกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมและเราอยู่ท่ามกลางคุณเสมอ